ตอนนี้คัดไส้ครับคัดไส้ ครับ กระโห้ฝั่งหนึ่งครับปลาจีน อีกฝั่งหนึ่ง ครับ
จีนใหญ่กับกระโห้ มันอยู่นำกัน จีนน้อยทางพู้น
นะครับมีแต่ใส่ เอาเหี่ยวไปใส่เงินแสนทั้งนั้นแหละครับ ครับ ปลาจีนน้อยเพิ่นก็คัดออกข้างพุ่น กระโห้กับปลาจีน ใส่เงินแสนก็ เอา มาทางพี่ครับ
กระโห้ใหญ่ๆอยู่บ่เฮาบ่ทันได้ออกเลย
นี่ครับ
หลายโตแล้ว
โอ้ใหญ่ครับ
อันนี้อันนี้บ่ทันใหญ่ครับ นี่ใส่สองโลห้าสาม
โอเค เอามาลงเสียถ่ายทำให้เบิ่งครับ ตอนนี้เป็นคัดใส่ซื่อๆครับ